สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับบ่ายสองเศษ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ คลิปก่อนหน้านี้ ทำเรื่อง แจ้งอสมไป บอกวิธี ดูรายการหักเงิน ดูจาก สแกน QR Code บัตรประจำตัวสมาชิก ฌกส.อสมแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ปรากฏว่ามีอสมหลายท่านบอกว่ายังไม่ได้รับบัตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกว่า ทำยังไงจึงจะได้รับบัตรนะครับ ก่อนที่ทำยังไงจึงจะได้รับบัตรนั้นก็พูดถึงเรื่องการสแกน QR Code ก่อนนะครับ จากการสอบถามไปยังสมาคมฌกส.อสมแห่งประเทศไทยเขาตอบว่า หลังจากที่มีการหักเงินจากบัญชีธนาคารอสมเพื่อจ่ายค่าฌกส.อสม ก็ สมมุติว่าหักวันที่ 12 กรกฎาคมนี่ ไม่ได้หมายความว่าหักวันที่ 12 ปั๊บวันที่ 13 จะไปสแกนดูแล้วจะเห็นรายการหัก จาก QR Code บัตรสมาชิกเลยนะครับ ทางสมาคมฌกส.อสมเขาบอกว่าประมาณ 2 สัปดาห์หลังจากนั้นจึงจะ ข้อมูลจึงจะไปสแกนดูทาง QR Code ได้ว่าหักอะไรบ้าง ก็ยกตัวอย่างงวดวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยหัก 298 บาท ก็ผ่านวันที่ 12 ไปประมาณ เขาว่าไม่เกิน 2 สัปดาห์ น่าจะสแกนเห็นนะครับ เห็นรายการหัก ครั้งที่แล้วนี่ ตอบเป็นกลางๆว่าทางสมาคมตอบเป็นกลางๆว่าประมาณ 2 สัปดาห์ หรือเร็วกว่านั้นนะครับหรือเร็วกว่านั้นบ้างแต่ว่าสแกนดูทันทีวันที่ 12 หักปุ๊บจะไปสแกนดูวันนั้นเลยยังไม่เห็นเขาเนื่องจากระบบเขามีการปรับปรุงข้อมูลอยู่ ก็สัก 2 สัปดาห์ไปกดดูได้ไปสแกนดูได้เขาบอกแต่วันนี้มีคนสแกนดูแล้ว มีอสมสแกน ดูข้อมูลจากบัตรจาก QR Code บัตรแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า หักเมื่อ 12 กรกฎาคม 65 วันนี้วันที่ 22 กรกฎาคมเนี่ยเพิ่งผ่านมายังไม่ถึง 2 สัปดาห์สแกนดูเห็นแล้วนะครับ เห็นรายการหักที่มีโชว์ในสแกน QR Code ดูข้อมูลการหักเงินได้นะครับ ก็ประมาณ 2 สัปดาห์แต่ว่า เดือนนี้นี่ไม่ถึง 2 สัปดาห์วันที่ 22 ก็สแกนดูได้แล้วนะครับ ส่วนอสมที่ยังไม่ได้รับบัตรสมาชิกนะครับวิธีติดต่อก็คือให้ไปติดต่อคุณหมอ หน่วยบริการที่เราเป็นอสมอยู่นะครับ เราเป็นอสมอยู่รพสตใด ก็ติดต่อ คุณหมอผู้รับผิดชอบงานอสม เขารู้อยู่ คุณหมอผู้รับผิดชอบงานอสมเขาก็จะประสานงานกับจังหวัดสสจนะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลดเอาไฟล์บัตรมา เสร็จแล้วเขาก็จะมาปริ้นให้กับพี่น้องอสมปริ้นเสร็จแล้วก็ไปเคลือบก็ใช้ได้นะครับ โดยสมาคมเนี่ยเขามีการส่งบัตรไปยังทุกจังหวัดเขาบอกส่งไฟล์บัตร มันเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ไปทุกสสจแล้วนะครับ ทีนี้ เมื่อเจ้าหน้าที่หน่วยบริการของเราที่เราเป็นอสมอยู่ติดต่อขอรับ ดาวน์โหลดไฟล์เอาจากจังหวัดสสจ ก็จะมาปริ้นให้เรา ทีนี้สำหรับอสมที่สมัครใหม่สมัครที่หลัง ทางสมาคมก็ทยอยอัปเดตบัตรใหม่แล้วก็ คนที่เข้าใหม่นะแล้วก็ส่งให้จังหวัดอยู่เรื่อยๆเขาบอก ใครยังไม่ได้บัตรก็ให้ไปติดต่อที่คุณหมอของท่าน แล้วคุณหมอของท่านก็จะติดต่อจังหวัดดาวน์โหลดเอาไฟล์มาพิมพ์ให้ท่านนะครับ ส่วนเมื่อคุณหมอของท่านไปติดต่อจังหวัดแล้วนะครับ ติดต่อจังหวัดดาวน์โหลดเอาไฟล์จากจังหวัด และยังไม่มีท่านยังไม่ได้ ก็แสดงว่าต้องรอเพราะว่าเขาทยอยทำเป็นรุ่นๆไป ใครสมัครใหม่ปุ๊บก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ไวปั๊บก็ พอสมัครเป็นสมาชิก เสร็จแล้วสักพักหนึ่ง ก็จะมีการ ทางสมาคมก็จะมีการทยอยอัปเดตบัตรส่งไปยังทุกจังหวัดเรื่อยๆนะครับ คนใหม่ใหม่ๆจริงๆบางทีก็อาจจะยังไม่ได้อาจจะรอสักพักนะครับ ส่วนคนที่สมัครมานานแล้วเนี่ยเขาทำให้ หมดทุกคนแล้วนะครับ เจ้าที่สามารถไปขอข้อมูลและดาวน์โหลดเอาจากจังหวัดได้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ที่เป็นสมาชิกนานแล้วนะครับ ส่วนคนที่เป็นใหม่ๆนี่อาจทางสมาคมอาจจะยังไม่ได้อัปเดต อาจจะยังไม่ทำบัตร ก็ต้องรอต่อไปจนกว่าเขาจะทำและส่งไปจังหวัด อย่างนี้ก็หมายความว่า ก็ต้องหมั่นถามเจ้าหน้าที่รพสตของท่านบ่อยๆ เพื่อให้เขาติดตาม ดาวน์โหลดเอาจากจังหวัดมาพิมพ์ให้ท่านนะครับ นี่ก็คือวิธีทำ สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับบัตรสมาชิกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ